มา
อ่ะเก็บว่าเริ่มได้เลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้เราอยู่ที่สยามกับงานรสดีมายนะครับผมก็ขอบคุณรสดีมายด้วยที่เชิญพวกเรามาให้เกียรติพวกเรามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมก็จริงๆเมื่อกี้ได้ทำอาหารด้วยรสดีมายก็บอกได้ว่าอร่อยจริงๆ
ครับผม อือหือ
แล้วก็รสชาติก็คือแบบนุ่มนวลแล้วก็ เกลือก็ลดลง 15% ด้วยก็เป็น
ครับผม
product ที่ผมอยากให้ทุกคนลองกันครับ
ก็ผมเชื่อว่ารสดีเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนไทยน่าจะใช้มาแบบในครัวไทยมานานแล้วผมแล้วก็ทีนี้เขามีแบบว่าสูตรใหม่
อืม
ซึ่งบอกผมว่าแบบเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากเลยผมแล้วก็สูตรใหม่ไม่ได้หมายความว่าเขาลด รสชาติหรือว่าความอร่อยหรือว่าความหอมคือมันยังครบอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันกลมกล่อมมากขึ้นครับผมใช่
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูใช่
เมื่อกี้คืออร่อยเลยอร่อยจริงๆใช่ไหมคะ
อร่อยจริงครับอร่อยจริงๆใช่
อร่อยเลยครับ
อร่อย
ครับผม
ใช่ธรรมดาผมทำไม่อร่อยอย่างนี้
เลย หรอ
ใช่
อ๋อต้องมีรสดีไม้เท่านั้น
ต้องมีรสดีมายใช่
ใช่ คือผมประทับใจตรงที่ว่าแบบมันไม่ใช้เครื่องเคียงที่จะปรุงอะไรแบบมันมีแค่วัตถุดิบแล้วก็มีรสดีมาอย่างเดียว
อืม อืม
แล้วก็อร่อยเลยใช่
อืม
อืมเมื่อกี้เรียกได้ว่าเป็นการช่วยกันทำหรือว่าคุณเกดเป็นคนทำคะ
ผมให้พี่เจทำเลยครับผม
ตะกี้สิ่งที่ผมทำอย่างเดียวคือการ
ตวงกระทะอ๋อ
ทำให้มันสุกครับ <laughs> แค่นั้นเอง
เออ
ไม่ได้แบบว่ามีฝีมืออะไรมาช่วยขนาดนั้นเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ตวงมาให้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับแต่
อือหือ
อืม
ว่า ก็ยังพอจะเข้าใจว่ามันอะไรใส่อะไรก่อนอะไรหลังบ้างครับ
เออ
ตอนนี้นะสะบัดกระทะคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาตกเต็มพื้นเลยครับ
เอออย่างเท่อะ
ไม่ธรรมดา
ก็มั่นใจไปหน่อยเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ทุกครั้ง
เออ
อืม
เอ้าไม่ได้ทุกครั้งนี่หว่า
แต่อย่างน้อยก็ได้บะ
ได้บางครั้งมีบางครั้ง
มีบางครั้งใช่
แล้วโซเชฟเป็นไงบ้างคะ
ซูเชฟ
ซูเชฟก็อย่างที่บอกประทับใจเพราะว่าแบบวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองแบบว่าไม่ถึง10อย่างแล้วก็ทำจานออกมาได้บอกว่าครบรส
อืม
ก็ ประทับใจในตัวพี่เขาด้วยว่า
เออ
นึกว่าเขาจะทำหกตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าเขาทำได้สองสามทีก่อนก็ดีมาก
อืม อืม
แต่ก็หกอยู่ดี
ใช่ ใช่
อันนี้ภูมิใจเนาะเออ
อันนี้ชมนะใช่
ครับ
ภูมิใจ
ใช่ใช่
คุณเคยกินอาหารเมนูที่เขาทำมาก่อนไหม
เคยเคยครับผมก็ตอนที่เราออกรายการของไอแคร์อันนั้นก็คือเราทำร่วม
เอแคร์
อ่า
กันนะครับผม
ใช่
อืม
อันนั้นก็อร่อยใช่
อืม อ่ะงั้นฝากรายการค่ะกับรสดีไมล์
ครับผมก็สำหรับรสดีมายก็ฝาก product ใหม่ของเขาด้วยนะครับก็เป็น product ที่ จริงๆเรียกว่าพัฒนาก็ไม่ถูกผมว่ามันแล้วแต่ว่าใครชอบอะไร
อืม
ก็ product นี้เขาจะลดเกลือลง 15% นะครับแล้วก็ รสชาติก็จะกลมกล่อมเหมือนเดิมนุ่มนวลเหมือนเดิมยังไงก็ไปลองกันได้ผมลองแล้วอร่อยจริงครับ
อืม ก็อย่างที่เขาเปลี่ยนชื่อเลยนะผมมายก็หมายความว่าแบบความแบบกลมกล่อมนุ่มนวลนะผมก็สมชื่อจริงๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณรสดีมายที่ชวนผมกับพี่เจตมาวันนี้แล้วก็ได้สนุกกับแฟนๆทุกคนนะผมเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้ทำก็ทำอาหารก็สนุกครับผม
อืมเมื่อกี้ท่าใส่ผ้ากันเปื้อนมันเหมือนแบบสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ
สิ่งไหนไม่
ท่าใส่ผ้ากันเปื้อน
เหมือนเชฟกับซูเชฟ
ใช่ครับผม
ทำอ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อย่างเดียวเลยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเลยภาพ
อ๋อเหรอ
อืม
ในหัวผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นภาพอื่นนอกจากเซฟเชฟเซฟเชฟอะไรวะ
เออ เออเออเชฟ
เชฟกับซูเชฟ
เชฟกับซูเชฟครับ
เออเออคิดว่าแฟนๆเราจะเห็นภา พเหมือนกันกับเราไหมว่าเป็นชูเป็นเชฟกับชูเชฟเนี่ย
ผมไว้ใจเรื่องการจินตนาการของแฟนๆเราอยู่แล้วครับ
ใช่
เออ
ว่าไม่ว่าเราจะเดินออกมาด้วย
ครับผม
เออ
เสื้อกล้ามเสื้อบอลหรืออะไรก็ตามเขาสามารถ
เขาทำได้หมดครับผม
ไปคิดต่อได้สนุกสนานของเขา
ใช่ครับผม
เขาสามารถบอกได้ว่าเหมือนสิ่งนั้น
อะไรก็เหมือนสิ่งนั้นได้สำหรับเขาหมดแหละครับ
ได้เลยครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าเราจะเดินออกมาด้วยชุดอะไรก็เหมือนไปหมด
ใช่
เออ
ครับผม
มันมีอะไรที่มันเหนือจินตนาการของคุณไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็ดีมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไร การหาทางออกของเขา
อ
อืม
ใช่
่าเออแสดงว่าเราเองก็เข้าไปส่องบ่อยใช่ไหมว่าเป็นแฟนเขาแบบว่าพูดอะไรถึงแบบเราบ้างหรือเอาเราไปทำอะไรบ้าง
อ๋อ
เราไปทำอะไรบ้าง
เอาเราทำอะไร
ไปอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง
<laughs> ครับผม
แปลก
ก็
ก็มีเห็นบ้างครับผม
เห็นบ้างเห็นบ้าง
ๆเห็นบ้าง
ในแท็กส่วนตัวอะไรเงี้ยที่เราเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับก็
อืม
เรียกได้ว่าแบบไป ดูเพราะว่าแบบสนแบบ curious ภาษาไทยหรือว่า
ก็สงสัยสงสัย
สงสัยใช่ผมดูด้วยความสงสัยครับใช่ครับผม
อืมแล้วพอไปดูเป็นไง
ประทับใจ
ประทับใจ
ครับผม
เออยังไงประทับใจยังไงบ้าง
ผมชอบความครีเอทีฟของเขา
อ่
ครับ
คือแบบดูแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าเขาดูมีความสุข
า อืมอืม
เขาทำแบบเขาแบบเขาคิดครีเอทีฟแล้วก็เขา happy เขาสนุกกันเองผมก็ดีใจที่เขาสนุกกันครับผม
คุณพอจะทราบถึงจักรวาลท่านทูตไหมคะ
อะไรนะฮะ
อ๋อเคยเห็นเคยเห็นใช่เคยเห็น
ได้เห็นไหม
จักรวาลท่าน
อ่า
ท่านพูดแล้วเรียกท่าน
คืออะไรอะครับ
เขาบอกว่าคุณน่ะเหมือนท่านทูต
พูด
เออ
ทูตแบบทูต
ด้วยทรงเราไงแบบว่า
ออกงานอ่ะท่านทูตอ่ะ
ทูตแบบทูตนักการทูตเงี้ยเหรอฮะ
อ่าฮะ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วใครเป็นทูตบ้างครับ
ก็คุณเป็นทูต
พวกเรา
คนเดียวเลย
ใช่คนอื่นจะเป็นอสม
ตำรวจ
ว่าตำรวจผู้ว่า
อสมสสตำรวจใช่
อ่าฮะใช่เคยเห็นแล้วนะเว็บไทยอยู่ใช่
ลองไป search ดู
อ๋อเหรอฮะอ๋อผมเห็นแวบๆแต่ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อ่าแล้วอย่างเบิ้ลเห็นอะไรบ้างตอนที่เบิ้ลเห็น
ก็ตามที่เมื่อกี้พูดมาก็เห็นว่าเป็นเหมือนเป็น เรียกได้ว่าด้อมรวมแล้วกันใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้แค่นั้นจริงๆแต่
อ่า
ด้อมรวมเราเป็นทูตเหรอ
ว่าก็เหมือน ไม่พี่คือแบบว่าเขาเอารวมกับผู้อื่นที่แบบว่าแบบ
แล้วมันเจ็บไหมคะ
ด้วยทรงด้วยลุคของเราว่าแบบเออตำแหน่งว่าเขาทำอะไร
อ๋อใครอยู่ตำแหน่งอะไร
ใช่ใช่ใช่
ในรัฐสภานี้
ทรงแต่ละคนไง
อ่าฮะแบบ
ทรงอสม
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าด้อมเราชื่อดินสอนะ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันใช่
เพิ่งรู้ หรอ
ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง
อืม
เออ
เมื่อตอนที่ไปงานนู้นแล้วกลับมางานนี้เนี่ย
เออ
เพราะอะไรครับผม
ใช่ เพราะว่า 2B มันเป็นดินสอไงแล้ว7
เออ
7B มันก็เป็น
อ๋
ว้าวครีเอทีฟมากเนี่ยที่ผม
ความ
อเห็นไหม
ชอบ
เข้มของดินสออะไรอย่างงี้
เห็นไหม อืมอืม
เออเนี่ยชอบชอบ
ใช่ใช่ใช่เออเก่ง
ไม่เออไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเรียกแบบเป็นชื่อด้อมว่าแบบ
ชอบนินสุ
เออดินสอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
อืม อืม
ใช่ผมเลย ประทับใจในความ
ครีเอทีฟ
ครีเอทีฟและอีกทางหนึ่งคือประทับใจในความ
อืม
พยายามหาทางออก ในทางตันที่มันเจอมาตลอดเขาก็พยายามหารูออกมันไปให้ได้ใช่ครับผมว่าเขาก็น่าจะสนุกเหมือนกับที่เราเห็นเขาและเราก็สนุก
อืม อ่า อืมงั้นแบบนี้อนุมัติเป็น
ครับผม
official เลยไหม
ได้ครับแล้วแต่เลย
ได้เลย
แล้วแล้วแต่ใช่
แล้วแต่ถ้าแบบทุกคนตรงนี้โอเค
อืม อืม
อืม
ก็เรียกกันไป
อืม วันนี้เจอกับแฟนๆทั้งวันเลย
ใช่ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
Happy มากผมเพราะว่ามีแฟนๆหลายคนที่เขาตามมาจากตอนเช้าอะไรเงี้ยเราก็
อืม อ่า
รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่แบบว่าฝนตกด้วยอะไรเงี้ยเดินทางก็เดินทางในเมืองเนาะมันก็ลำบากแต่ว่าเขาก็ยังมาให้กำลังใจเราผมรู้สึก
อืม
แบบ มันเกิน ความคาดคิดที่ผมจะเรียกว่าอะไรวะ
เกินคำบรรยาย
เกินคำบรรยายใช่ว่าผมไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบว่าทุ่มเทกับเราขนาดนี้ผมก็
อืม
happy มากที่มีแฟน support ครับผม
อืม
ก็เช่นกันครับก็ดีใจที่แบบเราเจอเขานานๆเราเจอเขามารวมกันแล้วก็แบบ
เนาะ
เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ เขาก็น่าจะอยากเห็นแบบเราออกงานสองคนอย่างเงี้ยแหละแล้วมันบังเอิญว่าวันนี้ดันมีสองงานติดกัน
อ่า
ก็ดีใจด้วยแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยว่าแบบ
ใช่
อืม
มันไม่ได้ใกล้อะครับมัน
ทั้งฝนทั้งร้อน
ใช่มันมาจากฝั่งธนกลับมาฝั่งนี้อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เป็นวันแบบที่นี่ก็มีงาน
ด้วยอะไรเงี้ยใช่
มี Pride Month Parade ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็น่าจะรถติดน่าจะมากันลำบากฝนตกด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้อยู่กันถึงตอนนี้ก็คืออยู่กันตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ก็คือมืดแล้ว
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆครับผมก็ยังไงก็กลับบ้านกันดีๆรักษาสุขภาพด้วยครับผม
มันเหมือนเป็นความอุ่นใจไหมเวลาเราอยู่บนเวทีเนาะเรามองไปแล้วเราจะเห็นแฟนๆเราอะอยู่กับเราแบบด้วยทุกที่เลยอ่ะ
มัน ใช่มันเป็น energy ด้วยผมเพราะว่าแบบผมรู้ว่าเขาก็เหนื่อย
อืม
อืม
แล้วก็มันเขาก็ยังแบบว่าส่งพลังเต็มที่มาให้เราผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันทำให้เราแบบว่าอยากส่ง energy กลับไปให้เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมใช่ครับ
เนาะ แล้ววันนี้เราก็เลย service เขาเต็มที่เลยเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้ทำอะไรแปลกไปจากที่เราเป็นนะ
เรียกได้ว่า อืม ใช่ผม
หรออย่างแก้วที่ปกติ
ใช่ อันนั้นเงินมา
อันนั้น
อ๋อเงินมา
อันนั้นเงินมา
เออ
ไออันนั้นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง
เออ
<laughs> ใช่ครับผม
อัน
อ๋อ
นั้นคือจะเกินความคาดหมายไปนิดนึง
อืม
ใช่ครับใช่
อ๋อ อืมไล่ได้จริงไหมคะ
ก็พยายามตามตัวอยู่
อ๋อ
ใช่ผมแต่ว่าจำหน้าได้
เออต้องเราใช้ขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้
ครับผมโลกเราใช่ครับ
อืม จ้า
เงินมันเฟ้อฮะ
เออ
<laughs>
เอา feedback กันบ้างเมื่อกี้บอกว่า feedback เนาะเป็นไงคะน้องออนิว
ครับผม ก็เดี๋ยวจะได้บิน EP หน้าผมก็จากเห็นในตัวอย่างนะเห็นตัวอย่างกันแล้วเนาะแล้วก็มีแขกรับเชิญ
อืม อืม
ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครอยู่แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแขกรับเชิญที่ผม
อ่า
ประทับใจแล้วก็ชอบชื่นชอบพี่เขามากครับผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขา
อืม
ใคร
เฮ้ย
ใครอ่ะ อ๋อ
ใช่ครับผม
อืมแล้วยังไงคุณไม่ได้ติดตามน้องออนิวหรอ
ไม่ตอนล่าสุดผมยังดูไม่ทันเขาเพิ่งเมื่อวานซื้อนี่เอง
ไม่เป็นไรเขาดูย้อนหลังได้ผมที่
เออ
True Vision Now ผม
ใช่ใช่ ใช่
อืมอืม
ใช่ครับ ก็ ครับแต่ก็เห็นอยู่ ว่าตลกกัน
อืม อืมได้ ตามเขาไหมในบทบาทกับน้องออนิวว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาเป็นยังไงบ้าง
ได้เห็นได้เห็นได้เห็นผมว่าก็เป็นภาพใหม่ๆที่คนได้เห็นไบเบิลเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับไบเบิลก็มีความมีอีก
อืม
part หนึ่งของตัวเองที่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้แบบขนาด all new แต่ว่าเขาก็ผมว่าเขาก็นำเสนอมันออกมาได้น่าดู
อืม อืม
ได้เหมาะกับเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็เจ็ตแลกเป็นเรื่องที่สนุกนะผมว่าตัวละครทุกคนไม่ว่าจะเป็น
อืม
vibe ของเรื่องแล้วก็ dialogue บทต่างๆ มันสนุกอะเราดูในช่วงที่แบบเราไม่มีอะไรทำเครียดๆไปดูอะไรแบบผ่อนคลายกันบ้างก็ดูเจ็ตแลกได้
แต่ว่าเดี๋ยวปลายปีก็เตรียมเปิดกล้องเนาะของพวกเรา
ใช่ครับ
ครับผมก็ plan ของเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะผมแต่ว่า พูดได้เลยว่าแบบการ develop บทเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วเราจะไม่เปิดกล้องจนกว่าเราคิดว่า
อืม
บทที่เรามีอ่ะมันพร้อมแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ตอนนี้ก็คือแค่เกริ่นไว้ก่อนว่าแบบplan ของเราเป็นอย่างนี้นะแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่อครับผม
อืม
ครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่
ขอบคุณ
โอเค
ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม